มือถือตั้งโต๊ะในยุค เก้าสิบ มารับชมรับฟังกันครับ บริการเช่ามือถือตั้งโต๊ะเป็นหนึ่งในอาชีพยุค เก้าสิบ ที่เคยพบเห็นบ่อยในไทย มักตั้งในจุดที่คนเดินผ่านเยอะ เช่นตลาดนัด หน้าห้าง สถานีรถไฟ บอขอสอ รวมถึงริมถนน เพราะคนต้องโทรบอกทางหรือบอกให้คนมารับ ในยุคที่โทรศัพท์มือถือตอนนั้นยังมีราคาแพงอยู่ และไม่ใช่ของที่ทุกคนที่จะเข้าถึงได้ ประมาณช่วงปลายยุค แปดสิบ ถึงต้นยุค เก้าสิบ โทรศัพท์มือถือในไทยยังเป็นของหรูหรา ราคาเครื่องหลักหมื่นถึงหลักแสน ค่าโทรต่อนาทีสูงมาก คนทั่วไปจึงไม่ค่อยมีมือถือใช้ อาชีพ ตั้งโต๊ะให้เช่าโทรศัพท์มือถือจึงเกิดขึ้น เพื่อให้คนสามารถใช้โทรศัพท์ได้โดยไม่ต้องมีเครื่องเอง ช่วงประมาณพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นช่วงที่บริการนี้พบเห็นมากที่สุด ในส่วนของลักษณะการทำงานของอาชีพนี้ เจ้าของร้านจะตั้งโต๊ะเล็กๆ พร้อมมือถือขนาดใหญ่และเล็กแบบปุ่มกด คิดค่าบริการเป็นนาทีละ ห้า บาท ถึง สิบ บาท หรือมากกว่านั้นขึ้นกับพื้นที่อีกด้วย บางโต๊ะมีมือถือหลายเครื่องวางเรียงให้คนรอต่อคิวใช้บริการ เป็นไงกันบ้างครับ พอได้หายคิดถึงกันกับอาชีพตั้งโต๊ะมือถือ ถ้าชื่นชอบฝากกดหัวใจและกดติดตามกันด้วยนะครับ